พระวาจาประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ เจ็ด เทศกาลปัสกา บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก ในครั้งนั้น ผู้บัญชาการกองพันต้องการรู้ให้แน่ชัดว่า เหตุใดชาวยิวจึงกล่าวหาเปาโล วันรุ่งขึ้น เขาจึงสั่งให้แก้โซ่ที่ล่ามเปาโล เรียกบรรดาหัวหน้าสมณะและสมาชิกสภาซันเฮดรินทุกคนมาประชุม แล้วนำเปาโลไปยืนต่อหน้าเขา เปาโลรู้ว่าสมาชิกส่วนหนึ่งของที่ประชุมเป็นชาวซาดูสี และอีกส่วนหนึ่งเป็นชาวฟาริสี จึงตะโกนขึ้นในสภาว่า พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าเป็นชาวฟาริสี เป็นบุตรของชาวฟาริสี ข้าพเจ้าถูกสอบสวนก็เพราะเรื่องความหวังในการกลับคืนชีพของบรรดาผู้ตายเมื่อเปาโลกล่าวเช่นนั้น ก็เกิดการถกเถียงกัน ระหว่างชาวฟาริสีกับชาวซาดูสี ที่ประชุมจึงแตกแยก เพราะชาวซาดูสียืนยันว่าไม่มีการกลับคืนชีพ และไม่มีทั้งทูตสวรรค์และจิต แต่ชาวฟาริสีเชื่อว่ามี เกิดความโกลาหลอย่างรุนแรงในที่ประชุม ธรรมาจารย์บางคนที่เป็นชาวฟาริสี ลุกขึ้นโต้แย้งว่า เราไม่พบว่าชายผู้นี้มีความผิดอันใดเป็นไปได้มิใช่หรือ ที่จิตหรือทูตสวรรค์ได้พูดกับเขา ความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้น ผู้บัญชาการกองพันกลัวเปาโลจะถูกฉีกเป็นชิ้นๆ จึงสั่งทหารให้ลงไป นำเปาโลออกจากที่ประชุม เข้าไปในค่ายทหาร คืนต่อมา องค์พระผู้เป็นเจ้า เสด็จมา ทรงยืนใกล้เปาโล ตรัสว่า ทำใจดีๆไว้ เจ้าได้เป็นพยานยืนยันถึงเราที่กรุงเยรูซาเล็มอย่างไร เจ้าจะต้องเป็นพยานที่กรุงโรมอย่างนั้นด้วย พระวรสารบุญยร เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงแหงนพระพักตร์ขึ้นเบื้องบนตรัสว่า ข้าแต่พระบิดา ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนา มิใช่สำหรับคนเหล่านี้เท่านั้น แต่สำหรับผู้ที่จะเชื่อในข้าพเจ้า ผ่านทางวาจาของเขาด้วย ข้าแต่พระบิดา ข้าพเจ้าอธิษฐานภาวนา เพื่อให้ทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงอยู่ในข้าพเจ้า และข้าพเจ้าอยู่ในพระองค์ เพื่อให้เขาทั้งหลายอยู่ในพระองค์ และในข้าพเจ้า โลกจะได้เชื่อว่าพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา พระสิริรุ่งโรจน์ที่พระองค์ประทานให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าได้ให้แก่เขา เพื่อให้เขาเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่พระองค์และข้าพเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน ข้าพเจ้าอยู่ในเขา และพระองค์ทรงอยู่ในข้าพเจ้า เพื่อเขาจะได้เป็นหนึ่งเดียวกันโดยสมบูรณ์ โลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา และพระองค์ทรงรักเขา เช่นเดียวกับที่ทรงรักข้าพเจ้า ข้าแต่พระบิดา ผู้ที่พระองค์ประทานให้ข้าพเจ้านั้น ข้าพเจ้าปรารถนาให้เขาอยู่กับข้าพเจ้าทุกแห่งที่ข้าพเจ้าอยู่ เพื่อเขาจะได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ ซึ่งพระองค์ประทานแก่ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงรักข้าพเจ้า ตั้งแต่ก่อสร้างโลก ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงเที่ยงธรรม โลกไม่รู้จักพระองค์ แต่ข้าพเจ้ารู้จักพระองค์ และคนเหล่านี้รู้ว่า พระองค์ทรงส่งข้าพเจ้ามา ข้าพเจ้าบอกให้เขารู้จักพระนามของพระองค์ และจะบอกให้รู้ต่อไป เพื่อความรักที่พระองค์ทรงรักข้าพเจ้า จะได้อยู่ในเขา และข้าพเจ้าจะได้อยู่ในเขาด้วยเช่นเดียวกัน ข้อคิด เรามาถึงตอนสุดท้ายของบทภาวนาของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงภาวนาเพื่อให้ทุกคนดำรงตนในความเป็นหนึ่งเดียวกัน ความเป็นหนึ่งเดียวกันนี้ ก่อนอื่นหมดมาจากพระเจ้า กล่าวคือมาจากความสัมพันธ์ที่พระเยซูเจ้ามีต่อพระบิดา นอกจากนั้น ความเป็นหนึ่งเดียวกันยังต้องมาจากความสัมพันธ์ที่พวกเรามีต่อกันด้วย เพราะการก้าวเดินไปด้วยกัน ต้องไม่เป็นเพียงแค่เท้าที่ก้าวเดินของใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้น แต่รวมถึงเท้าของทุกคนที่เดินไปด้วยกันในความเชื่อ เพื่อสิริรุ่งโรจน์และพระนามของพระเจ้า ขอบคุณหนังสือ ไบเบิล ไดอารี่ สองพันยี่สิบสี่